สวัสดีครับผม พี่เสือแดนใต้นะผมนะ คู่ที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอนี้นะผมนะ น่าแลสุดๆ นะผมนะ นี่คือหน้าตาของวัวคู่ 3 กิโล 2 ขีดนะผมนะ ชนกันต่อเช้านะครับ ที่สนามทุ่งโพธิ์นะครับนะ ผมเอาประวัติการชนแบบย่อๆ ของทั้งสองตัวมาฝากนะผมนะ คู่นี้เป็นการชนกันระหว่างขาวหล่อน้อยหรือว่าทีเดียวนะผมนะ ชนกับขาวยอดเพชรเอกหรือว่านักรบนะครับนะ ใครอีเล่นวัวนะครับ มีสดให้ใส่ เปิดถี่เปิดไว บังได้ข้ามได้ กดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกพี่เสือ เดี๋ยวไปฟังประวัติการชนแบบย่อๆ ของทั้งสองตัวกันครับผม ตัวที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอนี้นะผมนะ ตัวนี้ตัวดีตัวเหนียวนะผมนะ ตัวนี้ชื่อว่าขาวหล่อน้อยหรือว่าทีเดียวนะผมนะ ตัวนี้ชนมาแล้วห้าหกหนนะผมนะ เคยชนะตัวดีนะครับนะ ชนะดังสั่งได้ที่ทุ่งโพธิ์นะผมนะ แล้วก็ล่าสุดเสมอกับลูกหมูที่เสาธงนะครับ ขาวหล่อน้อยตัวนี้นะผมนะ ชนประเภทไปหน้ามาหลังเต้นๆ เวียนๆ ทิ่มหัวนะผมนะ ใช้ปลายยอดจัดจ้านนะผมนะ ใช้เข่าลำๆ เติบครับผมตัวนี้นะ หิ้วติดหิ้วชูหิ้วแม่น ฝีมือสุดๆ ครับผมตัวนี้เหนียวหนึบนะผมนะ รอชมคู่นี้น่าหรอยครับผม ใครอีเล่นวัวนะผมนะ มีสดให้ใส่ เปิดถี่เปิดไว บังได้ข้ามได้ กดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกพี่เสือ เราไปกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะผมนะ ตัวที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอนี้ชื่อว่าขาวยอดเพชรเอกหรือว่านักรบนะผมนะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าชนมากี่หนนะผมนะ แต่ล่าสุดชนะตัวดีตัวดังนะผมนะ ชนะท่านปานหนองบัวใหญ่ที่ทุ่งโพธิ์นะผมนะ ชนะมาแบบสุดเบอร์ครับผมล่าสุด นักรบตัวนี้นะผมนะ ชนประเภทเลียมัดฟัดท่อฝีมือนะผมนะ ขึ้นห้อยขึ้นเมงสวยๆ ชนแข็งแรงครับผมตัวนี้นะ ออกมายืนออกมาคอยแล้วหิ้วแม่นๆ ครับผมนะ ล่าสุดก็หิ้วมาหลายหิ้วนะผมนะ ตัวนี้มีน้ำใจเหนียวหนึบครบเครื่องนะผมนะ น้ำหนักดีสะกิดกันครับผม ต่อเช้ารอชมหรอยเด็ดขาด ใครอีเล่นวัวนะผมนะ มีสดให้ใส่ บังได้ข้ามได้ กดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกพี่เสือ แล้วกดตรงนี้ได้เลยครับผม ที่พี่เสือชี้นิ้วอยู่ตอนนี้ หรือว่าที่ท่านเห็นที่วงสีแดงอยู่ที่หน้าจอนี้นะผมนะ ท่านกดเข้าไปได้เลยนะผมนะ ที่นี่เรื่องตังค์ชัดเจนแน่นอนครับผม ใครอีเล่นวัวกดเข้าไปได้เลยครับผม กดเข้าไปแล้วของแท้ต้องพี่เสือแดนใต้เท่านั้นนะครับ คู่นี้พี่ๆ เพื่อนๆ ชอบตัวไหนกันมั่งครับผม ชอบขาวหล่อน้อยกด 1 มาทีครับผม ชอบนักรบกด 2 มาทีครับผม